บารมีปู่เสือเมตตาปกปักคุ้มครองรักษา สี่วันเกิดดวงปัง ปังแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา โชคเข้าชะตาพลิก ร่ำรวยจากร้ายกลายเป็นดี พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขความเจริญมันเกิดขึ้นกับตัวท่าน สี่วันเกิดสุขสมสมหวังดังใจหมาย เฮงรวยปังประสมเร็จ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่เสี่ยงทาย ย้ำดวงชะตาสี่วันเกิดนี้มีวันเกิดใดบ้าง คนเกิดวันแรก คนเกิดวันจันทร์ ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ท่านทำอะไรจะโดนกดดันนะครับ เหมือนกับด้านซ้ายเป็น3ดาบ ด้านขวาเป็น3ดาบ โดนกดดันไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแฟนหรือครอบครัวของท่าน นะครับ หมายถึงว่าภาวะจิตใจของท่านก็โดนกดดัน แต่ยังไงก็แล้วแต่ด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีวาสนาจะโดนกดแต่ว่าก็ไม่จน เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีครับ รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย จะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เรื่องร้ายจะได้มาลายหายไปสิ้น สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งครอบครัวบริวารหนุนนำเพราะฉะนั้นคอยสังเกต ก็เรียกว่าฤกษ์งามยามดี เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาท่านจะทำอะไรก็จะถูกไปหมด จะพูดคุยจะเจรจาจะต่อรองก็ถูกไปหมดนะครับ ใครก็ยินดียินร้ายกับท่านได้ยากมาก ครับ ด้วยบุญกุศลวาสนา จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ บอกได้เลยว่าชะตาชีวิตท่านอาจจะมีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลง มีการพัฒนา มีการพูดคุยเจรจา การร่วมหุ้นเกิดขึ้น ข่าววิวาห์ข่าวมงคลจะเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ครับสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในโชคชะตานะครับผม ด้วยบุญกุศลวาสนาจะได้มีเลขเสี่ยงนำโชค ไม่ว่าจะเป็นเลขท้ายนะครับผม หรือว่าลอตโต้ต่างๆ สิ่งดีๆอาจจะมีข่าวดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ความรักคู่ครองของคุณจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาให้ จะแนะนำธุรกิจการงานการเงินตำแหน่ง เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องรักเขามากที่สุด เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาเขาอาจจะหาอาชีพหรือว่าติดติดขัดขัดท่านก็ควรที่จะเข้าไปช่วยเหลือ แก้ไขต่อรองเจรจา คนเกิดวันอังคาร บุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งตัวท่าน ไปไหนก็มีแต่คนรัก มีแต่คนเมตตา มีแต่คนเอ็นดู มีแต่คนมอบงานให้ ธุรกิจการงานการเงินท่านประสบความสำเร็จ ท่านจะทำจับต้องอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ดวงตาของท่านเห็นธุรกิจการงาน ทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่น ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ทำอะไรก็มีความสุขไปหมด ตกตำแหน่งชะตาชีวิตที่เฮง ที่รวย ที่ปัง ที่ประสบความสำเร็จ ท่านจับแตะต้องสิ่งใด นะครับ สิ่งนั้นกลายเป็นทอง ความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน บุญกุศลวาสนาที่ท่านเคยสร้างเอาไว้จะมาส่งผลหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี สุขสมสมหวังดังใจหมาย จะราบรื่น แช่มชื่นประสบความสำเร็จ ธุรกิจการงานอาจจะมีโชคมาจากแดนไกล นำพาโชคลาภบารมีมาให้ หุ้นส่วนควรที่จะต้องจับต้องไว้ อย่าปฏิเสธคิดจะทำการใหญ่คนเดียว บางครั้งบางคราวเราต้องเลือกคนที่ใช่ ถ้าเลือกคนไม่ใช่มันจะทำให้ผิดพลาดพลาดพลั้งไป เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีอุปสรรค แต่ก็ต้องเลือกให้ถูก จะตัวเปล่าเล่าเปลือยจะไปต่อสู้กับคนอื่นเขา คิดหัวเดียวกระเทียมลีบมันเป็นไปไม่ได้ ด้วยบุญกุศลวาสนาจะหนุนนำทำให้ท่านรวย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา โชคชะตาเงินเข้าเงินล้านเข้ามาประเดประดัง อย่าคิดดูถูกเหยียดหยามน้ำใจตัวเอง ตัวเองเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้อย่าคิดทำเด็ดขาด ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านมองในแง่บวกดึงพลังบวกของเก่าในอดีตชาติท่านมีแน่นอน ความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน สุขสมสมหวังดังใจหมายจะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี จะเจอเรื่องสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตา ฝนจะตกลงมา เจริญรุ่งเรือง คนเกิดวันพุธ ดวงชะตาตกตำแหน่งอำนาจบุญกุศลวาสนาจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเงินล้านเข้าเต็มบัญชีประสบความสำเร็จสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน องค์เทพหนุนนำดวงชะตาประทานพรประทานโชคเพราะฉะนั้นท่านโปรดรับประทานพรซะ นะครับสิ่งต่างๆอย่าปฏิเสธอย่านะครับปกปิดซ่อนเร้นหรือว่าไม่ทำคุณงามความดี นะครับสิ่งต่างๆมันต้องเป็นชี้นำทางหรือว่าเป็นเชื้อเพลิงที่จะทำคุณงามความดีให้ท่านประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อขึ้นไปอีก อำนาจบารมีวาสนาปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านอยู่ในโชคชะตาการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนากำลังจะประเดประดังเข้ามาหนุนนำดวงชะตาท่านเงินล้านก็เข้ามาเปิดรับสินะครับด้วยบุญกุศลวาสนาท่านอย่าคิดว่าเงินล้านเป็นเงินเยอะ นะครับสำหรับตัวท่านแล้วเงินล้านเป็นเพียงแค่นิดเดียวแต่สำหรับตัวท่านนะครับเงินมันเข้ามาเต็มบัญชี นะครับมันรู้สึกอิ่มเอิบแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีพอบทมันจะดีมันก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก นะครับเมื่อเจอเรื่องร้ายผ่านพ้นไปหมดไปสิ้นแล้วเตรียมถุงใบใหญ่ๆโกยเงินเข้ามานะครับโคตรมหาเศรษฐีจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับเงินล้านเข้ามาเต็มบัญชีมันเป็นสัญญาณที่ดี มันเป็นข่าวดีมันเป็นนิมิตหมายที่ดี ว่าดวงชะตาท่านจะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแช่มชื่นราบรื่นนะครับสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับถ้าไม่มีจุดเริ่มต้นก็ไม่มีคำว่ายิ่งยิ่งขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นโชคชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายจะเกิดขึ้นในโชคชะตาท่าน คนเกิดวันศุกร์ ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองชะตาชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลงพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางได้ดี เรื่องราวร้ายๆได้มาลายหายไปสิ้นสิ่งดีๆบังเกิด การประดิษฐ์ประดอยการเริ่มต้นในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินของท่านกำลังจะเข้ามา ตกใจในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนากำลังจะเปลี่ยนไป บุญกุศลวาสนาเริ่มที่จะมีความสุขสุขสันต์หรรษาแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญในช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะมีการขึ้นลงขึ้นศาล มีการพูดคุยเจรจาต่อรอง เอาจริงเอาจังกับปัญหาต่างๆโชคลาภบารมีเกิดความ สังสรรค์ลื่นเริง นะครับทำให้ท่านรู้สึกว่าช่วงชะตาช่วงนี้มันเฮงมันปังมันประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด จะเจอสิ่งที่ใช่จะมีข่าวดีจะมีเรื่องราวข่าววิวาเกิดขึ้น เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปการจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ช่วงชะตาช่วงนี้ให้จัดฮวงจุ้ยบ้านให้ดี นะครับด้านซ้ายมังกรด้านขวาเสือขาวจัดแจงตามแบบแผนและดวงชะตาของท่านจะเปิด บุญกุศลวาสนาทำมาเยอะนะครับแต่เรื่องราวต่างๆเจ็บปวดรวดร้าว มันก็ต้องปะคะปะปนกันไปท่านก็ควรจะต้องระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าโชคชะตาในช่วงนี้ท่านจะต้องจัดการตามแบบแผนให้ถูกต้องประเพณี ปราบศัตรูหมู่มารเอาให้มันพังพินาศ ตัวเองมุ่งตรงไปข้างหน้าประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เราไม่ยึดติดกับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวต่างๆของท่านจะได้ค้นพบค้นเจออะไรบางอย่างทำให้โชคชะตาของท่านกำลังพลิกผันเปลี่ยนแปลงผันไป ความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน